รายการนี้เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยคาดหวังอะไรกับเนื้อหาสาระ อาจมีเนื้อหาที่ผู้ดำเนินรายการชอบพูดไม่รู้เรื่องทำให้เกิดความสับสน ผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างมากถึงมากที่สุด
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ซิสเลอร์นะครับด้วยความว่า ไม่ค่อยได้มา cheat day เท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะ cheat day ให้ดูคือจริงๆแบบปกติอะผมก็กินข้าวปกติกินข้าวแกงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มี ผู้สนับสนุนนะครับมีสปอนเซอร์รายใหญ่เขาต้องการจะแบบว่ามา support ผมอยากให้ผมแบบว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย จากที่มันก็ดีประมาณนึงเขาอยากเขารู้สึกว่าอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ก็เลยมาเป็น แบบว่านาลีอุปถัมภ์นะฮะสปอนเซอร์รายใหญ่แต่มีงบจำกัดนะ ก็กินได้แค่ไก่นะห้ามสั่งอย่างอื่นเพราะไม่มีงบนะฮะ จริงจะบอกก่อนว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบกินผักมากทุกคนผมกินแบบโหเหี้ยแดกได้เป็นลังอะ ไปพร้อมกันเลยก็ได้ นะ เขามีนานแล้วกูอีนี่ กูว่ากู low tech แล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวพี่ตักให้เลยเอากินเหมือนพี่ไหมล่ะ อุ้ย เดี๋ยวนี้เขามีแพนเค้กด้วยนะ ถ่ายซิ กินไหมเราจะกินไหม ไม่ต้องกินอย่ากินอ้วน เริ่มต้มนะผักนี้ ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรอะแต่ว่ามันน่ากิน นี่ไง อะไรอะซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ไงซันซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ครับขาดไม่ได้ครับ โอ้โหโปรตีนชั้นดี ไข่
อันนี้ของจานพี่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าพี่กินไข่ขนาดเยอะขนาดไหนอันนี้เขาเรียกว่าไข่อะไรจ๊ะ
ไข่นกกระทา
ใช่ไม่ใช่ไข่นกเอี้ยงนะ นี่ครับเราอัดไปเน้นๆเลย อุ้ยไม่เยอะหรอก
เกะกะเราด้วย
แล้วก็อันนี้
คืออะไร
สลัดไก่โอเรียนทัล สาหร่ายเนี่ยสาหร่ายวากามิ
หนูชอบกินสาหร่าย
ไม่ได้อันนี้ไม่เน้นดูดีนะ เน้นแบบ เขียวทั้งจานเลย ไอ้เหี้ย exclusive ฟ้า เดี๋ยวพี่เอาจานเพิ่มมันนึง สิ่งที่พลาดไม่ได้คือไอ้นี่เว้ย
ไหม
ฟักทอง โคตรอร่อยอันนี้เดี๋ยวกินด้วยกันเลยตักไปจานหนึ่ง เนี่ย ใช่ป่ะนี่ฟักทองไหม ไม่มีฟักเงินนะ
เฮ้ยน้ำเงินก็ดีนี่
โคตรอร่อยอันเนี้ยพี่บอกเลย เออ นี่นะที่ อันนี้ตักนี่ไปด้วย ครับ อันนี้อันพี่ว่าเนี่ยตักเราตักไปกินด้วยกันก็ได้นะ ดีกว่านะมันจะได้หลากหลายนิดนึง ไป ฟักทองนี่แม่งอร่อยจริง ไปต่อ ทำไมอ่ะ อ๋อกินไม่เป็นเหรอ
กินแบบไม่
อ๋อไอ้เมื่อกี้คือนี่แกรมอะไรนะ ไอ้เมื่อกี้ที่ตักไปเป็นแกรมเบอร์อะไรนะแกรมเบอร์ไก่อะ แครนเบอรี่ไก่ บรอกโคลีกินเป็นป่ะ เออ กินไม่หมดนะมึงถ้าจะเอาไปแล้วกินไม่หมดนะ
แล้วมีตัวด้วยเหรอ
เออต้องกิน มาสิ
ตัวหอมได้ไหม
เอาไปดิ
ตัวหอมกับพริกกินได้ไหม
เอาดิ
ไว้ ฉีกหอมหนึ่ง
ไปแล้วก็ เดี๋ยวลองนิดนึงเดี๋ยวมาตักซุปให้ ต่อไปเราจะมา โอ้ย อะไรแค่นี้เยอะจะกินได้อีกนะเนี่ย
กินคนเดียวป่ะคะ
มา เดี๋ยวมีอะไรบ้างในวันนี้อันนี้ซุปแครอทเหรอไม่เอานี่อะไร ทูน่า อ๋อนี่ทูน่าซุปทูน่า วนไปวนไป นี้ อันนี้พาสต้าเฮ้ยตรงนี้แนะนำนี่อันนี้คือสูตรที่ นี่สูตร
ที่เยอะมากนะ
เออ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบเรื่องสุขภาพเน้นๆนะพี่แนะนำ ทูน่าเลย มาเขาให้ มีสูตรด้วยนะทำให้มันอร่อย เดี๋ยวทำให้ดูใช่ อ้าววันนี้สปอนเซอร์เข้าต้องเอาให้คุ้ม เดี๋ยวแพนเค้กเข้ามาจัดทีหลังนะ cheat day cheat day นี่ อันนี้มันตอนสุดท้ายนี่สูตรคือพี่คืออันนี้ ใส่ขนมปังวางไว้ นี่ อร่อย ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
แครกเกอร์ได้ไหม
ได้ เนี่ยอร่อย เชื่อพี่ นะมาต่อ นี่นะ ดูดีอะหล่อ นี่ เราใส่นี่มาต่อ นี่ครับ สูตร พอมาเสร็จปุ๊บจ้ะ
อุ้ยชอบอันนี้อยาก
นี่ไง เราก็เอาเกล็ดมันสักนิดนึง
กินได้เลยค่ะ
มือไม้สั่นข้าวไม่กิน ไปกิน หน่อยช้อนต้ม
นี่ได้แล้ว ไม่ได้ต้อง
หรืออร่อยจัด นี่ครับคน ไข่เน้นๆเลย คิดว่าพวกเราจะกินกันหมดไหม
หมดนี่
เหรอ
มันไม่พูดอย่างนั้นอ่ะ นี่ก็ตักไว้เยอะเลย
แต่ดูกันดี ใครดูตอนนี้มันไอ้นี่มาเสิร์ฟอาหารวะ EP แรกๆเลยที่มันแบบ วิตามิน อย่างเงี้ย ตลกชิบหาย
สปอนเซอร์พี่ดีมาก
ถือว่าดีแล้วล่ะทำบุญกับคนน่ะ แต่พี่ก็ตายแล้ว ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมมันก็มีสังคมสภาพแวดล้อมมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจเราแหละถ้าใจเราแข็งมากพอตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้วไงที่เคยบอกใช่ป่ะ แต่ใจเรามันไม่แข็งอะเรามันอ่อนแอเฮียเรา loser
แต่พี่ก็คิดได้
แต่พี่ก็เชื่อคำหนึ่งว่าไม่มีอะไรสายเกินไปเว้ยตราบใดที่แบบ มึงยังเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราแม่ง ชีวิตเราเราอย่าไปยึดติดความสัมพันธ์เราอย่าไปยึดติดความสำเร็จเก่าๆเพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันจะทำให้เราอ่ะออกมาจาก comfort zone ไม่ได้เราจะรู้สึกว่าแบบเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยพวกนี้ก็อย่าไปจิ้มเยอะมันโซเดียมมันเยอะ แล้วก็จิ้มแบบพอประมาณบางคนแบบโอ้โหจิ้มไปเป็นดุ้นเลยนะ โอ้ ปีหนึ่งพี่ได้กินอะไรอย่างนี้แค่ครั้งเดียวเอง ใช่ปกติก็กินอย่างที่เห็นนะไปแมคโครซื้อมากินเองอกไก่ขนมปังไข่ต้ม ปลากระป๋องมันมีอยู่แค่เนี้ย
งาน
ทำอย่างนี้มา6 ปีแล้ว คือคนเราอ่ะอย่าเอาเวลาไปนั่งเรื่องไปนั่งฟังเรื่องคนอื่นเขาเยอะ ต่อให้บางทีเขาจะอยากเล่าเราก็ปฏิเสธก็ได้ คนที่แม่งเอาเวลาตัวเองส่วนตัวตัวเองไปนั่งฟังเรื่องชาวบ้านอ่ะ มึงคิดว่ามึงต้องเป็นคนยังไงวะ
หนูฟังเรื่องชาวบ้าน
แปลว่าเรื่องแปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาอ่ะเขาไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองเว้ย เขาจึงเอาเวลาของตัวเองไปฟังเรื่องคนอื่นอันนี้คือเรื่องจริง เนี่ยพี่มั่นใจว่าทุกคนที่เนี่ยที่เขาทำมาหากินเขาไม่มีเวลามานั่งฟังเรื่องชาวบ้านหรอก เพราะว่าแค่ชีวิตตัวเองมันก็เหนื่อยตายห่าอยู่แล้วถูกไหม เออ อย่าหาว่ากูสอน
พี่ก็ดึงตัวเอง
เดี๋ยวเอาเป็นเค้กมาลองชิมด้วย น่ารักมากเลยอ่ะเป็นมิกกี้เมาส์ด้วย นี่อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะบีบมาเนี่ย นี่ทุกคน
ถั่วแบบขออนุญาต
เอาเลยครับ เออนี่เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็นต้อง เทลงมาเทลงมาหน้ากล้องแบบเออนั่นแหละ
นี่ตอนนี้ที่ซิสเลอร์เนี่ยเขามีเป็นแบบว่าเป็นแพนเค้กด้วยนะ เป็นแพนเค้กมิกกี้เมาส์นะทุกคนนะ เห็นยัง
ยังยังตาม
นี่ กูจะหกไหมเนี่ย ไหนมาชิมเซ โอ้ยอิ่มแล้วนะ ดูจงกุกอยู่จงกุก เย่ มา เราชิมกันสักเล็กน้อย
รอบนี้ก็ไม่
อุ้ยตัดหูแล้วตัดหู อันนี้คืออะไรอ่ะ
ถั่วป่ะ อ้วกอะไร
อะไรวะไม่รู้รสชาติเลยคืออะไรลองกินดิ เออแต่กินกับอันนี้เอามากินกับกาแฟไม่ใช่หรอ
อิ่ม
อร่อยว่ะ ดู
มีมาเลยเป็นเปียก กินขนาดไหน
หายใจเฮือกเลย
เหนื่อยใจกับการกิน
แต่เช้าวันนี้ฉันมีแต่ความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ มาดูกัน เป็นอะไรบ้างสิ เป็นอะไร
มาทำอะไรอ่ะ
มาอัปเดต
แบบว่า
มาอัปเดตบอกว่าแผนที่ในรังสิตในห้างฟิวเจอร์ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว นะโอ้ยเต็มเลย
สักอันไหม
ดูดิเอาอะไรพวกม้าเหรอ พวกม้า แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ
ได้เลยอ่ะ
แบบ
แตะค้างๆเปล่าให้แตะค้างเปล่า
นี่ไงมาแล้วมาแล้วถือเอ้ยเอาวางไว้ อะไรวะ ปล่อยเลยเหรอ เอายัง ไม่ได้เหรอ
ก่อนป่ะ
นี่มันขึ้นเวลาแล้วนี่ไง อะไรวะ อะไรครับ
พี่กดเวลา
เดี๋ยว ไหนน้อง อ๋อได้อันนี้อะไรไหม มา โอ้ยเลื่อนเลยอ่ะ ปูดาวอยู่เนี่ย
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of
ไอ้เหี้ย แม่ง
เกากว่าเลย
เฮ้ย high score มัน9,700เอง นิดเดียวเองเลยวะ
NICEPORING.
เออนี่ไง เอาตัวไหน ตัวไหนก็ได้ฮะ
นี่เอาตัวไหนให้อ่ะ
อย่าไปคิดเยอะไอ้เหี้ยชีวิตอ่ะ
พี่ชอบตัวไหนหนูชอบสีม่วงอันเลยอะฮะ
ไม่ได้หรอกสีม่วงแม่งไม่ได้ กูบอกแค่นี้แหละ เฮ้ย อะไรวะ หนึ่งเลยหัวเราะเหรอ
มันได้อีกครั้งหนึ่งเปล่า
เออ
ใช่เราแตะแบบแตะสองครั้ง เฮ้ยพี่ กินอะไรหรอ
ไม่นะคือไอ้พวกที่ริมตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
หมอมะ
กะโหลกกะลาไม่ต้องเล่นแล้ว อาฟาดเก้าไงไปเล่นมาในไอโฟนเมื่อก่อนอ่ะ เย่เย่เย่ เอาเขาแข่งกันเขาแข่งกันดิ เออ ดูตึงมากนะ เล่นก็ได้วะ เกมไม่ต้องใช้หัวสมอง ซอมบี้ ซอมบี้ ไฟมันไม่ค่อยเห็นนะ อะไรอ่ะ อ๋อ เอ้ยอะไรวะ อะไรวะยืนหลับแล้วเหรอ จริงจัง นี่อ่ะได้แบบตะวันตัดบุรพาแบบ โฟคิง เอาให้ซะ ตัว เฮ้ยจะตายแล้วอะ มา ไก่เต็มเลยไก่ เฮ้ย นะครับ ก็ vlog นี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนคือจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือหลักๆก็ เขาเรียกว่า day in my life ก็คือวันสบายๆของผมแต่จริงๆอ่ะวันธรรมดาถ้าเป็นวันธรรมดาจะไม่ได้เป็น feel แบบนี้นะไม่ได้มา จะไม่ได้มา hang out ในห้างปกติก็ทำงานแล้วก็ ไปออกกำลังกายไปกินข้าวปกติกลับบ้านทานกับข้าวแต่ว่า วันนี้ก็เหมือน มาผ่อนคลายมา relax บ้างนะครับ ก็มาทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบว่าโอเคอะ passion อะไรเงี้ย ก็ออกกำลังกายกินอาหาร clean ใช่ไหม ดูแลสุขภาพแล้วก็ มาให้ความสุขเล็กๆน้อยๆกับชีวิตบ้างนะครับ อัน ใช่ครับ cheat day นะครับยังไงก็ vlog นี้ยังไงซิ EP ต่อไปจะไปที่ไหนเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับส่วน EP นี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็ นี่ วันนี้สนุกมากแล้วมี เขาเรียกอะไรมีนารีอุปถัมภ์นะมาเป็นสปอนเซอร์ ให้ได้เล่นเกมฟรีกับกินข้าวฟรี นะครับก็ประมาณนี้ไว้เจอกันต่อไป EP ต่อๆไปนะจ๊ะ อะไรนะ ผมยาวมากเลย ไปแล้วจ้าไว้เจอกันใน EP หน้าบ๊ายบาย